เอารถใส่งานมาให้อีกแล้วพี่น้อง FC ทั้งหลายนะคะสำหรับใครที่รอนาวาร่าสีขาวโย
จ้ะ ค่ะ
มื่อนี้จัดให้แล้วคันหนึ่ง
ถูกต้อง
ปีอะไรน้องเอิญ
ปี 18 เด้อ
เปิดราคาขายหน่อย
410,000 บาท
โอ้โห แค่นี้เอง
แม่น
ซื้อสดก็ได้ซื้อผ่อนก็ดีนะจ๊ะใครจะผ่อนมีโปรใช้ผ่อนให้อีก
จ้ะ 6 เดือน
6 เดือนแรกผ่อนแค่
1,999 บาท
แม่ไม่ดิ
ไม่ <laughs> ตามไม่ทันเลย
คือผ่อนถึงแค่ เอาพี่น้องนะคะนับไป
<laughs> ก็โปร อ่ะ
6 เดือนนะก็นู่นแหละสุดปีใหม่สิ้นปีใหม่ยาวไปอีก
จ้ะ ถูกต้อง
ค่อยไปผ่อนราคาเต็มที่
7,700 บาทจ้า
ตลอดสัญญานะคะราคานี้ออกรถ
ถูกต้องแล้ว ฟรีดาว
ไม่เสียเงินดาวน์สักบาทเดียว
ถูกต้องจ้า
ครับผมดูรถกันเลย
ป่ะสีขาวนะคะกระจังหน้าโครเมียมเด้อเป็นรถใช้งาน
ร่องรอยนะคะ นี่ มีร่องรอยนิดหน่อยนะ ไม่เป็นไรเราเก็บให้นะ ลูกค้าไม่เสียเงินเลยนะ
ครับผม
แม็กเดิมนะคะเพราะเป็นรถใช้งาน ใครจะเอาไปแต่ง ใครจะเอาไปขับโชว์สาว ใครจะเอาไปขี่เฉยๆ
จ้ะ
แบบว่าพี่ผมไม่ได้เอาไปทำงานอะแต่ผมชอบทรงมันอะ
ใช่
จัดให้3ลาย
ไม่ว่าจะเป็น TE 37 C8
ฟรี ฟรี
RE 30
ฟรีจ้า ดูภายในสิ
คันนี้นะคะเลขไมล์130,000นะจ๊ะ เห็นอย่างนี้กุญแจก็รีโมทอยู่เด้อเป็นฟังก์ชันวิทยุนะ มีกล้องถอยใส่เกียร์ R กล้องขึ้นเลย แคปเปิดได้นะ แล้วซอกเดิมๆมีฝุ่นแถมให้นิดหน่อย ข้างหลังมีแอร์หลังจากกระจกปรับเป็นระบบไฟฟ้าหมดเลย
ครับผมนะที่สำคัญนะคะทรงรถเดิมมากนะคะ ไม่ได้ทำอะไรเลยแม็กไลเนอร์เนี่ยตรงรุ่นนะ
ถูกต้อง
อ่ะใครสนใจนะคะ รถสวยๆแบบนี้ตัว E เด้อเดี๋ยวให้น้องเอิญนะคะ ฝากช่องทางการติดต่อหน่อยจ้า
ลิงก์ไลน์เบอร์โทรนะคะ อยู่ด้านล่างด้านบนหาเอาเองนะคะ ต่างจังหวัดก็ไม่ต้องมา
บริการทำสัญญาให้ถึงที่
ส่งรถฟรีถึงหน้าบ้าน
รับรถแน่นอน
แก้ว